ทำแฟนๆเศร้า อินฟลูสาวเตรียมออกจากวงการบันเทิงแล้วค่ะ เป็นกระแสไวรัลในโซเชียลทันทีหลังรายการแฉตอนล่าสุด แก๊งหิ้วหวี ทีมอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมานั่งเมาส์แบบหมดเปลือก โดยเฉพาะนัทนิสามณีที่พูดตรงแรงตามสไตล์ พร้อมเผยทั้งเรื่องหัวใจและแผนอนาคตสุดเซอร์ไพรส์ โดยนัทเปิดใจว่าปีหน้ามีข่าวดีแน่ๆค่ะ กำลังเตรียมแต่งงานประมาณเดือนตุลาคม ตอนนี้เริ่มวางคอนเซปต์งานแล้ว รับรองว่าอลังการแน่นอนในแบบของนัท แต่ที่ทำเอาทั้งสตูเงียบกริบคือ เจ้าตัวประกาศกลางรายการว่ามีแพลนวางมือจากวงการ โดยบอกว่า วงการนี้ไม่มีใครมาไล่เราออกหรอก แต่เราต้องรู้ว่าจังหวะไหนควรไป อย่าอยู่จนหมดไฟ เราอยากออกไปในวันที่คนยังจำ ไม่ใช่รอให้เขาเบื่อ และแน่นอนปิดท้ายด้วยมุกเด็ดตามสไตล์ ถ้าใครในแก๊งจะลาออกจากหิ้วหวีต้องให้หนูออกก่อนนะคะ เดี๋ยวแย่งซีนกันพังหมดค่ะ